สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะ ผม สั่ง ปั๊มพ่นยาสามสูบนะครับ ที่กำลังนิยมในตอนนี้เนาะ ไม่เคยใช้แล้วครับ ปั๊มรุ่นนี้ ก็สั่งมาทดลองใช้ เป็นปั๊มชนเครื่องนะครับ ชนเครื่องเบนซิน เครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะนะครับ เครื่องสูบน้ำเรานี่แหละนะครับ ก็แปลงนะครับ หรือจะซื้อเครื่องติดตั้งใหม่ก็ได้ คิดว่า ตัวนี้ผมดูในสเปคที่สั่งมานะ เจ็ดสิบ บาร์นะดูดูแล้วน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบห้าบาร์ก็ดูสเปค เครื่องข้างล่างแล้ว สี่สิบเอ่อ เขียนไว้อยู่สี่สิบนะครับ รอบความเร็วก็สิบแปดลิตรถึงยี่สิบห้าลิตรต่อนาทีนะครับ ถ้าเจ็ดสิบน่าจะต้องสามสิบลิตรต่อนาทีนะครับ แต่ทางร้านก็ว่าเป็น เจ็ดสิบบาร์นะครับ นี่ที่เติม น้ำมันเครื่องนะครับ ก็ต้องมาประกอบใช้นะครับเป็น ผมจะมาประกอบกับเครื่องยนต์ ห้าจุดห้า แรง เป็นเครื่องเก่าเครื่องสูบน้ำนะครับ นี่ครับสเปคจะให้ดูนะครับ ก็มีหลายยี่ห้อนะครับมีของ หลายเจ้าเอาไปไปดูเอาแล้วกันนะครับแต่ผมก็สั่งของเจ้านี้มานะครับ นี่ครับสเปคมัน สี่สิบห้ากิโลกรัมต่อตาราง ตารางเซนนะตารางเซนนะ ก็ จริงๆแล้วสี่สิบบาทนี่แรงดันสี่สิบเนี่ยก็เพียงพอใช้กับการพ่นนะครับ พ่น ต้นไม้พ่นอะไรแล้วแต่นะครับสี่สิบบาทเนี่ยเพียงพอนะครับ ถ้าเราใช้แรงดันสูงๆก็เผื่อเราจะล้างรถล้างอะไรใช้แรงดันสูงฉีดโคลนฉีดอะไรเข้าไปนะครับก็ใช้แรงดันสูงๆก็มาเผื่อเผื่อเผื่อจุดประสงค์ ลักษณะแบบนั้นนะครับ เลยสั่งตัวนี้มาก็จะมาลองใช้จริงๆว่า แรงดัน อยู่เท่าไหร่นะครับลองใช้งานจริงๆเดี๋ยวถึง ผมประกอบเสร็จ ทดลองในการใช้เดี๋ยว มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่อุปกรณ์แถมนะครับตัวนี้จะเป็น ก็โอเคดีนะครับ โอเคดีนะครับ มีกรองนะให้กรองมา กรองค่อนข้าง ถี่นะครับ ถือว่าดีมากนะครับกรองถี่ๆแบบนี้นะครับ กันฝุ่นละออง แล้วก็จะมีสาย สายครบชุดนะครับสาย หกขุนนะ หกขุนนะครับ ผมสายตาผมดูว่า นิ้วหนึ่งเนี่ยนะครับสายตัวนี้นิ้วหนึ่ง อืม แต่น่า อันนี้ หกขุนแล้วครับอันนี้ได้สี่ขุน สายน้ำกลับ เอ่อ อุปกรณ์ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับโอเคอยู่นะครับเป็นปั๊มทองเหลือง มีมาดเกให้เรียบร้อยเราปรับ แรงดันตรงนี้นะครับ จะเป็นล็อกแก๊กก็แก๊กก็แก๊ก อ่ะก็โอเคดีเราก็นับนับก็แก๊กเอา ผมจะ ใช้ตัวนี้ mark กับใส่ตัวนี้ หัวน็อตตัวนี้ mark ตัวนี้ทำเป็นรอบไว้ มาดูใช้งานจริงนะครับจะเป็นยังไง ในเขตนี้ยังไม่มีใช้นะครับ ผมเป็นเจ้าแรกเอามาใช้ ปั๊มสำหรับปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มชนเครื่อง แต่ปั๊มหัวสูบ สูบเรียงก็มีใช้กันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ นี่ก็เติมน้ำมันเครื่อง เบอร์สี่สิบนะครับ มันเครื่องมอเตอร์ไซค์เรา มันเครื่องสี่จังหวะนี่นะครับเบอร์สี่สิบนะครับ ประสิทธิภาพจะโอเคหรือเปล่านะ ของเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับ แกะ ถ่ายคลิปส่งทางร้านก็ เมื่อถ่ายคลิปให้มาชมกันนะครับ เห็นใช้งานจริงค่อยตัดสินใจ ค่อยว่า สำหรับคนที่ ต้องการใช้ ต้น ต้นมงต้นไม้หรือ พืชทุกชนิด ต้องการแรงดันสูงก็ ค่อยตัดสินใจนะครับ ให้ไปดู ก็จะมีหลายท่านทำรีวิวอยู่นะครับแต่ผมเป็นไม่ใช่คนขายเป็นเกษตรกรนะครับ ผมก็จะมาใช้งานจริงให้ดูว่ามันเหมาะสมกับผมหรือเปล่า